กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมพามาดูกันที่เกมค็อกเทลนั่นเองนะครับด้วยงบพันสามนั่นเองนะผู้ชมนะโอ้โห รอบก่อนนี้ก็ถือว่าทำไปคือได้ยอดเยี่ยมมากนะผู้ชมนะโอ้โห เราทำคลิปอะไรไปวะล่าสุด ล่าสุดนี่คือผมทำ สาวคาวบอยไปนะ คงต้องรู้แล้วแหละว่าใครคือโนหนึ่งนะผู้ชมนะก็ต้องยกให้ผมอยู่แล้วนะผู้ชมนะคือโนหนึ่งของ สล็อตใน ปีนี้นะทุกคนนะรางวัลของโนหนึ่งของผมนั่นเองนะทุกคนนะ <laughs> โนหนึ่งก็เฮียแล้วมีคนแม่งโนหนึ่งกว่ากูอีกเยอะเลยเฮียใน YouTube อ่ะโอ้ก็โอเคครับผมมาเดี๋ยวลุยกันเลยครับด้วยงบพันสามนะเจอกันที่ค็อกเทลนะผู้ชมนะได้ไม่ได้ไม่รู้นะผู้ชมนะก็ค่อยๆลั่นไปแล้วกันนะผู้ชมนะโอเคครับผมถ้าคลิปนี้ได้ก็ถือว่า โอ้ไม่รู้ว่าจะแจกไม่แจกก็อยู่ที่ตัวผมแล้วกันไม่คลิปนี้ก็คลิปหน้านะครับสองคลิปก็ติดตามผลงานกันไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ไป เอาแค่เบ็ดสิบพอวันนี้หอมปากหอมคอครับไม่เอาเยอะคือมันได้แค่นี้จริงๆมันไปมากกว่านี้ไม่ได้ครับคือซื้อไม้เดียวก็เจ็ดร้อยห้าสิบละ คือมันอยู่ที่ดวงด้วยบางครั้งนึงก็ผมทำคลิปเนี้ยมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะทุกคนนะอันนี้คือเรื่องจริงเลย แต่ละคลิปที่มันจะออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดอะผมต้องเลือกต้องเออเยอะมากครับ กูสองร้อยได้อยู่โอเค มาเดี๋ยวจะซื้อละสองร้อยเจ็ดสิบสามครับผู้ชมโอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะวันนี้ทรงดีอยู่ ทรงดีอยู่ แต่จะดีให้มันตลอดหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจครับ มา ผมจะซื้อแล้วนะเจ็ดร้อย ห้าสิบครับผู้ชมปะลั่น คืออย่างที่เรียนไปบอกนะคือกูบอกพวกมึงทุกครั้งแหละว่าค็อกเทลไม้แรกสองไม้แรกสามไม้แรกคือแม่งแตกแน่นอนอะแต่คือไม้หลังๆสุดท้ายก็คือ มันก็จะแตกไม่แตกอันนี้คืออยู่ที่ดวงแล้วแหละผู้ชมเพราะว่าช่วงแรกๆอะเวมันจะมาไม่มาก็คือ มันแล้วแต่จริงๆอะคือมันแตกอยู่แล้วครับแต่ว่าเวมันจะแตกหนักแตกเบาตัวแพงหรือตัวถูกประมาณนี้นะผู้ชมนะ เนี่ยเห็นไหมคือผมบอกแล้วนะมันแตกแน่นอนครับแต่มันจะแตกแบบเยอะเต็มกระดานหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมนะแต่รู้ว่าแตกแน่นอน นี่วายมาดิ ตัวแพงมา <laughs> มาดิมาคูณสี่มาดิเจ็ดพันพันมาดิหนึ่งพันมาดิ กำไรวันนี้เอามาแค่พันสามนะกำไรเจ็ดร้อยแล้วนะ พันสองครับผู้ชมผมซื้อไปเจ็ดร้อยนะตอนนี้ ถือว่าคุ้มไม้แรกอะ พอมาได้แหละไปวัดไปวาได้อยู่ <laughs> วันนี้เอานิดหน่อยพอครับสองสามพันพอผู้ชม ถ้าได้นะแต่ถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่ดวงเลยทุกคน <laughs> แล้วก็มีคลิปเล่นไปเรื่อยๆนะผู้ชมสนุกสนุกฮะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องยกให้ผมจริงอ่ะมาเหลือเก้ารอบครับเก้ารอบนี้ผมว่าน่าจะไม่เกลือนะ น่าจะได้อยู่ประมาณห้าร้อยอะเต็มที่ นี่ไงที่ผมบอกไป ชุดแรกคือแตกแน่นอนนะชุดหลังแล้วแต่ดวงพวกมึงเลย <laughs> โอ้โห เอาหน่อยลูก ไอ้ที่มันต้องขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ เออ ต้องขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย มาเดี๋ยวผมจะออินไม้สุดท้ายแล้ววันนี้คือขอแบบสนุกสนุกไม่เครียดแล้วกันนะทุกคนนะ ไม่ได้เหรอ ออินไม่ได้ครับผู้ชมเงินไม่พอครับปะได้ตัวนี้อยู่มา วันนี้มาผ่านผู้ชมผ่านเงินผู้ชม วันนี้คือต้องจะสเต็ปก็คือให้มันกินไปเลยครับให้มันกินไปให้หมดเลยผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาคืนในคลิปต่อไปนะ เห็นไหม คิว คือแตกแน่นอน สองถึงสามไม้แรกอ่ะผมรับประกันเนี่ยแตกแน่นอนแต่ว่าจะลงตัวหนักตัวเบาหรือตัวแพงประมาณนั้นนะผู้ชม สูตรทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้ว อยู่ในนี้หมดแล้ว หืมห้าร้อยยี่กูซื้อไปพันห้า วันนี้คือมาแบบชิวๆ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 โอ้ว้าวเกินมึงก็เกินไป ช็อตเนี้ย โอ้ ลำจัดไอเวน ได้แค่เบ็ดสิบว่ะ <laughs> โอ้โห คือเกินไปอะช็อตเนี้ย แต่คือไม่ละผมสัญญาตัวเองแล้วว่าผมจะเล่นแบบไม่เครียดนะทุกคนนะคือจะปล่อยให้มันสบายสบายเลยปล่อยให้ซึมไปเลย คือให้มันกินไปอ่ะคือไม่ได้อะไรมากมายละคือคลิปนี้ก็คือตั้งใจมาแบบนี้นะผู้ชมนะและคลิปต่อไปก็คือกูเอาแน่ แค่นั้นแหละ ให้ไปเลยครับไม้นี้คือให้ไปเลยคลิปนี้ให้มันไปเลย มันคือแผนทุกอย่างนี้มันอยู่ในแบบหัวที่เรากลั่นกรองออกมาหมดแล้วนะสวยลูก ยังเงียบนะผู้ชม <laughs> คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรคลิปเป็นคลิปที่น่าเบื่อนะผู้ชมนะ อืม เหลืออีกสี่รอบ นี่แหละไม้นี้ก็เป็นไม้สุดท้ายละ เพราะว่าบันซื้อสามสามสองสองสามไม้สี่ไม้แล้วมันคือมันยังไม่ให้นะเราก็ควรที่จะต้องหยุดนะครับผม ถือว่าจะเจ็บไม่เยอะคลิปนี้ก็เจ็บอยู่มันเจ็ดร้อยนะผู้ชมนะ อ๋อถือว่าโดนไปแค่เจ็ดร้อยนะครับคลิปนี้ไม่ได้เจ็บตัวมากมายอะไรนะครับผู้ชมนะก็รู้สเต็ปของมันแล้วนะผู้ชมควรจะต้องถอยแล้วกันนะผู้ชมนะ <laughs> ก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับที่เข้ามาชมช่องของอาต๋องเลยล็อตใหม่นะฮะก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ